6:53 น.น้ำมันเหลือ1 ขีดเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนตรงนี้พอดีเจอปั๊มแล้วเดี๋ยวเราค่อยบอกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะวันนี้ ออกทริปกันอีกแล้ว
หาเรื่อง
<laughs> เลี้ยวซ้าย
ช่องแรกเลย
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะ V-Power เต็มถัง 3.4 ลิตร 170 บาท จะไปเติมน้ำเติมลมตรงนู้นต่อ น้ำมันเต็มแล้วกดทริป 0ออกเดินทางกันเลยดีกว่า Let's go
Let's go.
ไป ล่าสุดถนนสุขุมวิท มาถนนพระราม 2แล้ว นี่เนาะ เดี๋ยวเราไปหาปั๊มเติมน้ำมันให้คนมากดีกว่าเพราะเติมน้ำมันรถแล้วแต่คนยังไม่ได้เติม
ได้
นี่โอ้ยการก่อสร้าง
เอาโซฮอล์หรือเบนซิน
บ้าบอเอากาแฟ
เอา
แล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่าทริปนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟที่ปั๊มน้ำมันนะจ๊ะ โอ้ยสะพาน อลังการงานสร้างเจ็ดชั่วโคตรจริง
ดูข้างหน้าดิอลังการมากอ่ะ
โอ้ จริงเนอะใหญ่มาก โอ้ โห สุดยอด ถึงปตท.นะจ๊ะ หากาแฟกินครับ
จอดตรงไหนได้อ่ะ
เอาเอสเย็นไม่หวาน2 แก้ว
เอสเปรสโซ่เย็นไม่หวาน2แก้ว
เขาดิ
ใส่ถุงไหมคะลูกค้า
ถุงแยก
ถุงแยกหนูหมดค่ะลูกค้ามีแต่ถุงคู่ค่ะขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้แล้ว
ได้เดี๋ยว
สำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไป จังหวัดสมุทรสงครามกันนะจะมี ตลาดร่มหุบตลาดน้ำอัมพวาแล้วก็จะแวะไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกด้วย3ตลาดในวันเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะสนุกสนานแค่ไหนแล้วก็ส่วนคลิปเราก็จะลงเป็นคลิปแยกด้วยแล้วก็คลิป รวมทั้งหมดสรุปด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวพักกินกาแฟเข้าห้องน้ำกันแล้วก็เดินทางกันต่อ ตลาดสดมหาชัยเมืองใหม่ พอดีผ่านมาแถวนี้เนาะ แวะนิดนึง ทางนี้ก่อนเลยขวามือ โอ้แต่ทางนู้นก็มีของขายเหมือนตลาดสดเนาะ หมึกบด โอ้โห
เทียมนะคะ นะตัวใหญ่นะพี่เนี่ยค่ะ350เนี่ยดูตัวได้นะคะ
อืม
ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่ดูตัวได้ เนี่ยค่ะ
อืม
อื้อฮือ
เป็นเลย
โอ้โฮ โอเค ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ตรง ที่ตรงลานจอดรถบอกว่าฝั่งนู้นเป็นตลาดอาหารอีสาน ไปดูไหม เขาทำสวยเนาะมีเต็นท์มีไฟ อืม มีโซนเสื้อผ้าเคสโทรศัพท์ โอ้โฮดูคนดิ คนเยอะ แมงดาเหรอ
แม่ค่ะแม่จ๋าตัวละจักบาท
อาหารตรงนี้บ้านๆเลย
อืมบ้านๆเลยไม่ได้แบบ
แล้วก็เป็นอาหารอีสานด้วยเขาบอก เขาฟังจากภาษาที่เขาคุยกันก็ภาษาอีสานเยอะ ไข่ข้าว
ไม้ละ20
อันนี้มีตัวด้วย
อืม ไข่เบลเลอร์ลูกตัวนี้ตัวใหญ่ๆเลย
มีทั้งเป็ดทั้งไก่อันนี้เป็ดดูตีนตีนจะมีพังผืดใช่ไหมไก่ก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อนี่เป็ดเออ
เก่งปะล่ะแยกเป็ดกับไก่ได้
เก่ง
<laughs>
ก็ดี
เอาอะไรดีคะดูก่อนได้ค่ะ
ป้าขายกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็ให้ขายถึงทุ่มนะแต่ป้าพอใกล้เที่ยงกันหมดคนแล้ว
อ๋อเที่ยงก็หมดแล้วขายทุกวัน
ทีนี้ก็นั่งรับ
ขายทุกวัน
วันเดียว
อ๋ออาทิตย์วันเดียว
ไล่ป้านะโฆษณาให้ป้านะคนจะได้มา
<laughs> มาจากเพชรเลยเหรอ
เพชรอำเภอแก่งกระจานจะไปเที่ยวไหม
โอ้ <laughs> เคยไปเขาย้อยเคยไปเขาวัง
ก็นั่นแหละวิ่งตรงแนวเลยแก่งกระจาน
อ๋อ ถังแตก กินไหม เอาไง ไปนั่งกินเหรอ
ป้าค่ะ
ประมาณนี้เนาะตลาดมหาชัยเมืองใหม่ สุดยอดเลยอ่ะทุกคน ตลาดแม่กลอง ข้าวต้ม ขนม ของขายเยอะเนาะ นี่สถานีแม่กลองทุกคน
เออ
ไปซื้อตั๋วรถไฟ 11:10นะรถไฟมา เดี๋ยวไปเดินดู ในตลาดกันหน่อยว่าเขาขายอะไรกันบ้าง หน้างอคอหัก รถไฟระหว่างรอรถไฟนี่ถ่ายตลาดเสร็จใช่ป่ะพอถ่ายเสร็จร่มหุบพอดีโอ้โหเป๊ะ
เอา
เป๊ะมาก มีคาเฟ่ด้วยแหละ
เออ
เลิศ ต่างชาติเยอะจัง
Have a seat จ้า Coconut Thai tea จ้า Coconut Thai tea smoothie infinity
<laughs>
Welcome จ้า
Infinity 50 ด้วย หาของกินรอรถไฟเอาอะไรอ่ะ เอาหมูสองไม้ หมูปิ้งแม่กอง นี่น่ากินมากเลย หุบแล้ว แต่ก็หุบกันนานเหมือนกันเนอะแบบไม่ได้ว่าพึบเดียวหมดอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วอุ้ยไกลมาก โอ้ my god โอ้ โห ใกล้มากเลย เฮ้ ประมาณนี้ตลาดร่มหุบ <laughs> สถานีแม่กลอง ยินดีต้อนรับสู่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
เราเลี้ยวเข้านี่ปะ
ข้ามสะพานไปนู้น แล้วก็เลี้ยวข้ามสะพานไปแล้วก็จอดตรงขวามือ หลังจากจอดรถเรียบร้อยแล้วก็มาเดินเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกกัน นี่ เห็นไหม
โอ้ฝรั่งนั่งเรือ
ยาของกินเต็มเลยมีที่ให้นั่งด้วย
บายบายฝรั่ง
ฮัลโหลอ้าวหันไปแล้ว <laughs> อะไรมา
เร็วมาก
เฮ้ย มันนิ่งอยู่เนอะ ไม่กระดิกเลย ปะ ขายกันในเรือ คลาสสิกมากทุกคน กล้วยทอด รับเขาด้วย นี่เปิดทุกวันป่ะคะเนี่ย อ๋อคนเยอะตลอดเลยไหม
เยอะประมาณ 10 โมงอะค่ะ
อ๋อคนเยอะ10 โมง กินอะไร
มีข้าวมันไก่
ผัดไทยเราก็อยากกิน ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ
เราซื้อเราก็ต้องนั่งกินข้างๆทางนะ
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เลิศมากเลยทุกคน จำได้ไหมที่มีคนเคยขอมาน่ะตลาดน้ำเหล่าตักลัก
เหล่าตักละ
อยู่ต่อจากตลาดน้ำดำเนินสะดวกเลยเนาะ
ไปเดินไปดูตามใจคนขอนะ
อืม โอ้ ลานชุมชนสุนทโรดม รูปถ่าย ตลาดเล็กๆน่ารักน่ารัก ชุมชนริมน้ำ มีความคลาสสิก ก๋วยเตี๋ยวเจ๊หมวย เจ๊หมวยนะไม่ใช่เฮียตี <laughs> เขามานั่งเรือเที่ยวกันเนาะ ประวัติตลาดน้ำเหล่าตักลักเป็นตลาดน้ำดั้งเดิมแห่งแรกของจังหวัดราชบุรีเหล่าตักลักแปลว่าตลาดเก่า และเป็นต้นกำเนิดของตลาดน้ำดำเนินสะดวกด้วยข้าวหน้าไก่ หน้าไก่นะไม่ใช่หน้าฉัน <laughs> อ้าว นี่ น่ากินมากเลย ร้านดังนะร้านเนี้ย หมูแดง
โอ้ยข้าวร้อนๆเลยอ่ะ
หมูนุ่มอยู่นะ กินข้าวเสร็จก็ต่อด้วย ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ เอา โอ้ยดูดู โอ้ โอ้ป้าเขาก็แหวกกลางเลย เก่งมากเลยอ่ะ
<laughs> ขับกันเก่งจริง
<laughs> ผ่านคุณป้าไปได้หมด ประมาณนี้เนอะตลาดน้ำดำเนินสะดวก ตลาดน้ำอัมพวา ยินดีต้อนรับสู่อัมพวา ข้างหน้า มอไซค์มันก็จอดไม่ยากหรอกหาที่เอาเสียบๆเฮ้ยแต่ตรงนี้ก็ร่มเนาะนี่แหละ ไป นี่
คลองนี้เขาผ่านคลองแสนแสบไหม
บ้าบอเพชรคุณก็นั่งเรือมาแล้วสิ
กูจะได้กลับ <laughs> เดี๋ยวมึงเปิดก่อน
<laughs>
โอเค
เรือเขากลับเรือ เดิมที่เราเคยนั่งตรงนู้นไหม
ป้ายนั้นก็
ไปคาเฟ่ไหม ที่เดิมด้วย
ที่เดิมด้วย
โต๊ะเดิม สั่ง อัญชันนม น่ากินไหม ไปทางนี้ต่อนี่ด้านนี้ ไปสี่ ฝั่งโน้นไปฝั่งนี้ก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไข่
5 อัน 100แก
ไข่หนึ่ง
5 อัน 100เอาไหม
อืม
เอาไหมเอาไหม
ไม่มีไข่หนึ่ง เอาคนละสามอันเลยเหรอ
เออ
เอาจริงดิ
จริง นี่
ไม่รู้จะเอาอะไร
อ้าว โอ้ยมี ย่างด้วย กะเพรากุ้ง60หมึกย่าง น่ากินเห็นปะล่ะ เนี่ยผัดไทย ผัดไทยหอยทอด
ร้าน
ร้านเก่าแต่กลัวแก อะไรเอ่ยทอดมันกุ้งอุ้ย
มีคลาสสิก
เรือปลาแดกเรือปลาแดก
ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวแอร์เย็นๆนั้น
นี่ผัดไทยกุ้งสด ม่อน20 บาท <laughs> เตี๋ยวตกกะลา นี่บรรยากาศ
กว้างมาก
แม่น้ำอะไรนะแม่น้ำแม่กลอง
เนี่ยนะ อืม
ฝั่งนู้นมีห้องพักโฮมสเตย์เยอะมากที่เป็นไม้น่ะเห็นปะ
อืม
แล้วตรงเนี้ยเช้าๆจะมีพระพายเรือมาเขาใส่บาตรกันในเรือ ใช่ ไปต่อเนาะ ก็ซื้อปลาทูซาเตียตรงนี้ เอา2 เส้น2 กล่อง
ทอดเลยไหมคะ
ทอด กินด้วยเลย เอาปลาทูกล่องหนึ่ง5 ตัว ประมาณนี้นะตลาดน้ำอัมพวา ก็มาอัปเดตกันบ่อยๆนะชอบก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้ะ
ไป
<laughs>
น้ำมันเหลือขีดเดียวแวะเติมหน่อย เอา V Power 101 3.4 อันนี้2 ลิตรก็จะเป็น5 ลิตรใช้น้ำมัน5 ลิตร เติมไปอีก2 ลิตร กลับมาถึงเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดเราก็วิ่งไป 245.5 กิโล ใช้น้ำมันใช้ไป 3.4 แล้วก็มาเติมเพิ่มอีก 2 ลิตรเหลือกลับมาครึ่งถัง ก็ตีสักประมาณ 5 ลิตรก็แล้วกันประมาณนี้ นี่ทริป สมุทรสงคราม one day trip ของเรา